เอาเราดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับเกมระหว่างสามชาติกับน้องเอมี่ครับในคู่แรกสกอร์เนี่ยต้องบอกว่ายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับครึ่งเวลาหลังนี่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับสำหรับสามชาติครับ ตอนนี้เปลี่ยนสองคนเลยครับในแดนหน้าครับ
เก็บบอลไว้ก่อนบอย บอล เก็บบอลไว้ก่อนเก็บบอลไว้ตัวน้องอ่ะที่ตีนที่ตีน
เปิดยัดมาแล้วดูครับคนเดียวเลยครับแหมแล้วสามชาติ เล่นไม่ได้ครับจังหวะสอง ยังได้อยู่ไก่ โอ้โหดูลูกนี้ไม่ฟ้าครับ สวนกลับมาเปิดไม่ผ่านเจครับสกัดมาได้จังหวะสองบังอ้าวแล้วมัวลูกนี้วุฒิสินให้ฟาวไปก่อนครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับสำหรับสามชาติครับ ยัดขึ้นมาแมว เอา แล้วดูลูกนี้ครับโอ้โห อ่าจังหวะแมวเนี่ยไปล้มก่อนแล้วขาไปเกี่ยวแล้วนะสามท่าล่วงลงไปโอ้โหน่าหยุดเลยครับ จังหวะนี้นี่ดูไม่ เรียกว่าเบรกไว้ก่อนเลยครับ โอ้แล้วมาได้ฟรีคิกระยะอันตรายครับกลางประตูเลยครับสำหรับสามชาติครับ ฟรีคิกลูกนี้ครับ วิ่งหลอกครับแล้วเจยัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ลูกนี้บิด หนีประตูไปนิดเดียวครับ เปิดยัดขึ้นมาก็ยังสกัดทิ้งไม่ได้ครับแล้วดูครับจะสวนกลับโอ้ให้บอลไม่ดีครับเอมี่ ดักมาได้เบิร์ดแทงตรงๆครับ ลึก เปิดยาวมาเก็บได้ลูกนี้แทงไม่ทะลุมาอีกทีนึงกระดกแล้ว บอลมันเบาครับจะให้ไก่ครับ แล้วดูสวนกลับโอ้โหเหลี่ยมเป็นรองนะเจครับบางออกหลังไปเลยครับ จังหวะนี้ไปแตะบอลเข้าเหลี่ยมเองครับอ่า เป็นลูกฟรีคิกเราเล่นสั้นเลยครับ ชุดข้ามมาทางซ้ายก็ไก่ไก่นี่ลงมาใหม่ครึ่งหลังครับ ชุดออกทางขวามาที่เจครับ ยังไม่ไปข้างหน้าครับเจ ยกข้ามฟากมาทางซ้ายที่บอยครับ ลองยิงแล้วโอ้โหยังปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วครับผู้สาวตู โอ้วันนี้นี่เหนียวจริงๆครับจริงๆอ่ะลูกนี้มองไม่เห็นวิถีบอลที่พุ่งออกมาด้วยครับ โอ้แต่หนุ่ยครับใช้การคาดเดาครับอ่านทางบอลครับโอ้โห super save หลายๆจังหวะครับให้กับน้องเอมี่ครับสวยๆครับหลายลูกครับ เป็นบอลทุ่มของสามชาติทางขวาครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเบิร์ด บอยให้ไม่ทะลุอีกครับ โป่งทิ้งออกข้างไปเลยครับจังหวะเดียวครับเอาชัวร์ไว้ก่อนครับ ย้อนกลับมา ให้โอ้โหเพื่อนเล่นยากแต่ยังได้อยู่ครับ มาเปิดมาลูกนี้ก็ง่ายเกินครับ จับบอลแรกลงไม่ดีแล้วดูครับ กระตุกมาถึงหรือเปล่าไก่ปล่อยบอลตกครับ ยังเก็บได้ครับไก่ย้อนมาบอย พาฟ้ามาสวยครับเจ เปิดไม่ผ่านหมุนอีกทีหนึ่ง เตะสกัดทิ้งออกมาได้ครับน้องเอมี่เอามงสวยด้วยครับ มีอยู่สองคนครับน้องเอมี่เอาแล้วดูทำชิ่งกันไปเรื่อยๆยังไงครับไหลขึ้นโอ้โหแรงครับมาลูกนี้ ถ้าดูกองหลังครับเจอทำชิ่งหนึ่งสองนี่ไม่ยอมวิ่งตามครับของสามชาติครับโอ้โหลูกนี้เกือบเสร็จเหมือนกันถ้าชิ่งดีๆมีโอกาสเลยครับ แล้วสามชาติจะเปลี่ยนตัวครับตอนนี้ถอดเอาทางด้านพุทธออกครับตรงกลางครับมีขยับอีกคนครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนไป คนแรกครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหดูครับตอนนี้พยายาม มันเน้นบอลเท้าสู่เท้าครับ โยกเข้าในมาได้ไก่ไหลทางซ้ายลูกนี้ ให้ชันแหละมายิงแล้วโอ้โหแม่ บอลไม่ผ่านมืออีกแล้วครับโอ้โหหนุ่ยวันนี้ super save จริงครับ เก็บตกได้หมดครับ ตามฟางไม่ถึงครับดักกลับมาได้เอา เจ ให้ยัดขึ้นมาดูแล้วขวามีไก่สามคนแล้วเปิดไปเสาสองโอ้โห เปิดบอลลึกเกินแล้วดูจังหวะนี้ แล้วดูสวนกลับครับเอาแล้วแมวยิงชันแหลบแล้วได้ไปเตะมุมครับโอ้โห โอ้แล้วน้องเอมี่เปลี่ยนอีกคนครับ ไปมุมทางขวาครับของน้องเอมี่ครับ เปิดเสาแรกไม่ผ่านเบิร์ดครับ โหม่งได้ตูนี้ตูครับจังหวะสอง ยิงเลยครับมาไม่ตรงกรอบครับ พยายามไปฟ้องผู้ตัดสินว่า ลูกนี้ฟาวหรือเปล่าครับ บอยให้ทางซ้ายครับ ยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้ได้ลุ้นครับ แต่บอลเหมือนข้ามคานไปครับโอ้โหจังหวะยิงนี่ถือว่า ได้ลุ้นเลยครับจังหวะไปปล่อยให้ได้ง้างเท้าครับสำหรับทางด้านน้องเอมี่อยู่ประกบห่างครับ ไปตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับโอ้วันนี้หนุ่ย ถ้าไม่นับประตูแรกนี่หลังจากนั้นนี่โอ้โหถือว่า super save จริงๆครับ เซฟนี่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดลูกแล้วครับวันนี้โอ้โห super save ทั้งนั้นครับ เช่นเดียวกับผู้รักษาประตูของทางด้านสามชาติครับเซฟลูกยากๆนี่หลายต่อหลายครั้งเช่นกันครับ สำหรับทั้งสองทีมเนี่ยสกอร์ที่เสมอกันอยู่เป็นเพราะว่าผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมเนี่ยแหมเซฟจริงๆแล้วบอยครับมือชัดเจนครับลูกนี้เอามือไปหนีไปไต่ก่อนเลยครับ แต่จริงๆลูกนี้ถ้าวิ่งมาแล้วยกมือมาเลยเนี่ยก็อาจจะไม่ฟาวแต่ว่าดูแล้วมือไป ไปไต่หลังนะนะ น้องเอมี่ไว้ก่อนเลยก็เลยฟาวครับแล้วค่อยมายกมือคราวนี้ไม่ทันแล้วครับ โอ้ได้ฟรีคิกระยะลุ้นเลยครับ อ่าดูครับฟรีคิกของน้องเอมี่ครับกำแพงเรียกมาสามครับสำหรับสามชา ฟรีคิกซัดแล้วโอ้โหหักข้ามคานไปเองครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับเจ ให้ขนานเส้นมาสวยครับ เปิดโดนแขนหรือเปล่าจังหวะนี้ โดนแขนผู้ตัดสินมองจังหวะต่อไปว่าได้เปรียบหรือเปล่าครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปรียบครับก็เลยย้อนกลับมาให้เป็นลูกฟรีคิกดีกว่าครับ ตั้งเตะสุดโค้งยาวขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่าน จังหวะสองยังเป็นของสามชาติครับเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายครับไก่ ไก่ ไก่ไม่มีเพื่อนต้องย้อนมา ยิงแล้วโอ้โหปัดโดนขาอีกครับโอ้โหดูแล้วน้องเอมี่จังหวะนี้ถ้าไม่ติดมือแล้วนั่นหน่วยนี่น่าจะหายไปแล้วครับ โอ้โหดูครับติดมือนิดนึงแล้วไปโดนขาครับก็ถือว่าที่เซฟชีวิตอีกแล้วครับสำหรับน้องเอมี่ครับ โอ้โหคู่แรกนี่มันจริงๆครับดูครับผัดกันบุกผัดกัน ผัดกันสวนครับอยู่ที่ว่าความคมใครจะคมกว่ากันครับ ใครจะสามารถคมพอที่จะเจาะประตูของทางด้าน คู่ต่อสู้ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ super save ด้วยกันทั้งคู่ครับผู้ต่อสู้ของทั้งสองทีมเอ้าแล้วเล่นยากเองครับน้องเอมี่โอ้โหดูลูกนี้ครับ พุ่งยัดเข้ามา เอาแล้วเล่นยากครับน้องเอมี่ทันหรือเปล่าฝั่งซ้ายล้นเส้นเลยครับ เปิดไม่ผ่านครับแม่จังหวะสุดท้ายยังได้ไปลูกทุ่มครับ เล่นเร็วเลยครับ ยัดคืนกลับมาครับหนึ่งสองอ้าวแล้วสวยครับตัวนี้ ให้ข้างหน้าไม่ได้ให้ตรงกลางมันก็จับบอลแรกไม่ดีโอ้โหแล้วเปิดไปติดเบิร์ดครับ เบิร์ดโหม่งทิ้งโอ้โห เบิร์ดนี่ถือว่าเป็นเรียกว่าจอม เป็นตัวรับที่เรียกว่าแม่เล่นเกมรับได้ดีเลยครับ เอ้าแล้วบอยตัวคนแรกลูกนี้เปล่าครับ เล่นเร็วครับบอยก็ให้ทางซ้ายมาไก่ไก่โยกลูกนี้เอาแล้วเก็บได้ขวามีหรือเปล่าเจ เจ ให้โอ้โหให้ไม่ดีครับ แล้วเปิดฉลับจังหวะสองบอลสปินมาเจถึงก่อน น้องเอมี่สกัดทิ้งมาลูกนี้ ได้เปรียบครับ กระดกไม่ถึงอีกโอ้โหดูว่าบอลถูกติดกันอยู่กลางสนาม เอาละช้าครับ ไก่พาทะลุ ยาวเกินครับมาโดนสกัดทิ้งไปเลยครับ
เกมรับไม่ช่วยเลยเฮ้ย
โอ้โหดูตอนนี้บอยโวยเพื่อนเลยครับ มาดูครับเกมรับไม่ลงมาช่วยกันเลยครับ บอยนี่เหนื่อยครับพี่โวยนี่เหนื่อย ย้อนมาบอยออกแล้วครับมา ทุ่มยัดขึ้นมาสวยครับเอมี่โอ้โหแล้วดูกระโดดมาไม่ดีครับแม่จังหวะจะตวัดเข้าในครับ บอลสุดท้ายนี่ล้นแล้วออกหลังไปเองครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาจากเสาประตูของสามท่าครับ โอ้โหแล้วไหลตามช่องลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีครับมา ไม่ฟาวครับจังหวะสองนี่ฟาวแล้วครับจังหวะแรกไม่ฟาวจังหวะสองครับเต็มเต็มครับ ลูกนี้เข้าไปสกัดจากด้านหลังเลยครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ จะเปลี่ยนตัวดูครับมีขยับอีกคนนึงครับ ของทางด้านสามท่าครับ เอาแล้วมาดูว่าเกมต่อจากนี้ครับน่าจะสนุกแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนตัวเอ้าแล้วโอ้โหเปิดยาวลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งแต่ที่มาสาสวนเลยครับทิ้งมาลูกนี้ไม่ถึงบอยครับแม่ยังหม่งทิ้งได้ครับน้องเอมี่แล้ว จะมีการเปลี่ยนตัวก่อนครับสำหรับน้องเอมี่ครับโอ้โหเอาแล้วครับ ยิงไม่ตรงอีกไก่โอ้โห ไก่ต้องบอกว่ายังเป็นปัญหาอยู่กับเรื่องการจบสกอร์ของเจ้าตัวครับ การพาบอลทะลุทะลวงเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำได้ดีครับแต่ว่าจังหวะยิงเท่านั้นคือปัญหาของเขาครับ มีปัญหาเดียวกับคูตินโญ่เลย แล้วเปลี่ยนโอ้โหยังไงครับผู้ตัดสินให้เปลี่ยนตัวก่อนครับ เมื่อกี้เปลี่ยนไป สามคนนี้น่าจะสี่แล้วครับ น่าจะเหลือโควต้าเดียวแล้วครับสามท่าครับเปลี่ยนไปสี่โควต้าแล้วครับโอ้โหแล้วดู พักไม่ดีครับน้องเอมี่ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ ทิ้งยาวสวนเลยครับโป่งได้จังหวะสองดูครับชิงเหลี่ยมกันอยู่ เตะทิ้งเลยครับน้องเอมี่แล้วทิ้งมาลูกนี้กลายเป็นตีหรือเปล่ามาเข้าสองครับเล่นเร็วเลยครับสามชาเจ เอาแล้วตึงสองเพื่อนวิ่งเลยโอ้โหแม่จากเร็วๆกลายเป็นช้าเลยครับ เอาวุธ เอาธนวุฒิลงมาตอนนี้มาเชื่อมเกมกับบอยเหมือนเดิมแต่บอยนี่ดูเหมือนจะยืนศูนย์หน้าแล้วครับพุทธ ไอ้ตักมาสวยครับมงมงไหลบอยยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่ครับจังหวะนี้สะใจเลยครับโอ้โหเจ้าตัวดูครับการเปลี่ยนตัวที่ถูกต้องครับนี่เอามงลงมาแล้วดูสวนเลยครับประตูนี้ครับพุทธมงแล้วก็มาจบที่บอยครับโอ้โหปาดไปเสาสองไม่มีใครประกบเลยครับแล้วแปรลูกนี้ไม่มีผิดเหลี่ยมครับโอ้โหเรียบร้อยครับนี่เหมือนประตูแรกที่ทำได้เลยครับ จะขอเปลี่ยนตัวก่อนครับจะขอเปลี่ยนตัวก่อนครับ โอ้เอมมี่ เบิร์ด สกัดทิ้งขึ้นมา บอยชิงถึงก่อนแต่มีซ้อนครับเตะทิ้งสวนขึ้นมาอ้าวน้องเอมี่ไม่มีเพื่อนเลยครับดูครับ ให้ยัดมา ไหลลูกนี้สวยครับแต่ว่ามุมมันไม่มีครับเปิดมาก็ไม่มีใครครับตัดได้ครับน้องเอมี่แล้วสวนกลับวันนี้ไม่ค่อยจะวิ่งช่วยกันขึ้นไปครับดูว่าเกมสวนกลับเลยสวนไม่ได้ครับน้องเอมี่ไปยืนออกันอยู่ด้านหลังแล้วตอนนี้ตามหลังแล้วด้วยครับ ให้ไม่ดีเก็บลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ จับบอลแรกไม่ดีเองครับแต่แก้จังหวะสองก็เลย เป็นลูกทุ่มครับของทางด้านสามชาติครับ อยากขึ้นมาบอย โมง วุฒ วุฒ ขวามีครับ เจจะให้ขนาดเส้นไม่ผ่านเอ้าจะดูเตะ วันนี้เตะสเปะสปะเลยเกินครับสำหรับน้องเอมี่ครับ โอ้โหดูแล้วเพื่อนนี่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยครับแหมปาทางไหนไปทางนั้นเลยครับ วุฒย้อนกลับมาเบิร์ด เบิร์ดที่ตอนนี้กลายเป็นกองหลังตัวหลักไปแล้วครับ เอ้าแล้วดูจะหลอกใครหรือเปล่าโอ้โหจับบอลไม่อยู่อีกโอ้สามท่า เป็นสั้นๆครับ แมวยกขึ้นหน้ามาไม่ดี ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้โหดูจะเอาบอลขึ้นหน้านี่ยังลำบากเลยครับตอนนี้สำหรับน้องเอมี่ ตามหลังอยู่ด้วยครับเอาล็อกเสียอีกแล้วตูสวนกลับมามง บอย ไหลหลังมาลูกนี้มงคืนอีกทีนึงแล้ว ปาล์มที่บอลบุด แตะลอดขามาไม่ถึงอีกเอ้าแล้วดูไปเลี้ยงบอลยาวลูกนี้โอ้โห ยังได้อยู่ครับ ไหลมาสวยครับจับแล้ว หลบไม่ผ่านอีกโอ้โหโกลคิกครับ จังหวะเตะแล้วไม่ติดผู้เล่นของทางน้องเอมี่ออกหลังครับ เล่นเร็วเลยครับวุฒมง มง ย้อนกลับมาโอ้โหเปิดติด อ้าวแล้วไปปล่อยบอลออกข้างลูก เราเปลี่ยนเอาไก่กลับลงมาแล้วตอนนี้สำหรับสามชาติ ตอนนี้สามชาติในเปลี่ยนตัวครบแล้ว อาโควต้าเปลี่ยนอีกไม่ได้แล้วไปทางขวามาตรงนี้ดูครับสามชาเปิดไปเสาสองโอ้โหเปิดแรงครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูขึ้นมาครับจบจากเกมคู่นี้ในคู่ต่อไปนี่จะเป็นเกมระหว่างตลาดน้อยกับคนสร้างฝันครับมงเช็ดมา พุทธไม่ถึงครับ จังหวะสอง เป็นของสามชาติครับ แทงลูกนี้สวยครับบอยยิงเรียบร้อยโอ้โหนี่ครับ บุตรนี่แทง killer pass มาให้ครับลูกนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับบอยจับแล้วยิงลูกนี้สามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหดูครับแม่ สวยทั้งคนเปิดสวยทั้งคนยิงเลยครับลูกนี้หนุ่ยหมดปัญญาเลยครับโอ้โห กองหลังนี่ยืนกันเป็นช่องเลยครับ โอ้น้องเอมี่ดูครับเกมนี้โอ้โห ยิงก็โอกาสเนี่ยถือว่าน้อยกว่าสามชาติชัดเจนเลยครับตอนนี้ เป็นเตะมุมทางด้านซ้ายครับเล่นสั้นๆครับน้องเอมี่ยิงอัดเลยครับ โอ้โหแล้วเพื่อนเจ็บหรือเปล่าครับดูเพื่อนก่อนครับโอ้โหหัวเข่าครับดูเพื่อนก่อนครับ เอาน้ำเอาน้ำให้เพื่อนครับ ตอนนี้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับ เมื่อกี้เจ็บยังลุกขึ้นเล่นต่อไหวครับ เอาแล้วดักได้ครับแหมจังหวะนี้เกือบไม่ผ่านครับ ไก่ ซ้ายมาบอยจับแรกห่างนิดนึงแล้วดูปั๊มกัน เตะทิ้งมายังไม่ออกครับขนาดเส้นมาลูกนี้ครับน้องเอมี่ ล็อกโอ้โหเจอซ้อนสองแบบนี้เล่นยากเลยครับ อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับสำหรับเกมในครึ่งหลังครับ เปิดฉลับบอย โอ้ให้บอลไม่ดีครับ ยิงติดบล็อกเอาเน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห เอาละไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับสำหรับทางด้านน้องเอมี่ครับ โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าดูครับไปปั๊มบอลกันสองคนแล้วเอาไม่อยู่แล้วสำหรับสามช่าโอ้โห เออจังหวะไปปั๊มบอลกันแล้วไม่เด็ดขาดครับต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับน้องเอมี่ไล่มาเป็นสองสาม แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญเลยครับ ยังไงต้องขอบคุณด้วยครับทั้งสามช่าแล้วก็น้องเอมี่ครับโอ้โหไล่มาแต่ไล่ไม่ทันครับน้องเอมี่ก็แพ้ไปแบบน่าเสียดายครับ